ภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกายจงสู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน จำปาดงเฮามาโฮมกัน มาห่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำลมพัดวนคืดฮอดลุงพลคนสกลนคร ไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอนไม่ต้องบินจร ดังนกไร้รัง บ่ลืม FC ลุงพล ขอบคุณทุกคนมาเป็นแห่งใจ ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุงพลขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุงพล ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกายจงสู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน จำปาดงเฮามาโฮมกัน มาห่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้นผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำ ลมพัดวนคึดฮอดลุงพลคนอำเภอวานอน กลับขึ้นถิ่นสกลนครอำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล บ่ลืมถิ่นที่จากมากกอกบ้านนาภูผาเหล็กไฟ จากมาด้วยความอาลัยมาฝากหัวใจไว้อยู่จำปาดง ล
ใจดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ แม่ทานข้าวยังค่ะสายสายนู่นแหละค่ะถึงทานตอนนี้เราก็ช่วยกันนะคะหน่อยลุงพันธุ์นะคะแล้วก็ช่างดำแล้วก็เสือพาไปเพราะว่าเอา
ลมพัดวนคึดฮอดลุงพลคนอำเภอวานอน กลับขึ้นถิ่นสกลนครอำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล บ่ลืมถิ่นที่จากมากกอกบ้านนา ภูผาเหล็กไฟ จากมาด้วยความอาลัยมาฝากหัวใจไว้อยู่จำปาดง ลมพัดแหงหอมผักขะแยงจากโคกน้องนา ลุงพลคนพัฒนา ลานอาสาพัฒนาชุมชน ยูทูบทุกคนอาสาเบิกโคกน้องนาเคียงข้างลุงพล ทำเกษตรพอเพียงไว้เลี้ยงตนพวกเฮาทุกคนรักสามัคคีพวกเฮาทุกคนรักสามัคคี ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน ถิ่น หนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกายจงสู้ต่อไป
พ่ออยู่เนาะรถนี้เนาะ
ให้ถึงฝั่งฝัน
พ่ออยู่เนาะเสือเนาะ
จำปาดงเฮามาโฮมกัน มาห่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นผู้ไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำ ผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำ ลมพัดวนขึ้นฮอดลุงพลคนสกลนคร ไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอน ไม่ต้องบินจร ดังนกไร้รัง บ่ลืม FC ลุงพล ขอบคุณทุกคนมาเป็นแห่งใจ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุงพล ขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุงพล
ก็สองโมงแล้วเนาะพี่น้อง
ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ
ก็ขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ชัยพลป้าแตนเคียงกาย
นะครับในทุกๆช่องเนาะเสือพาไปไทยบ้านนอกเด้อนะครับแม่ออฟนะครับพี่น้อง
สู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน
ก็เป็นช่วง
จำปาดง
คือก่อนนั้นนะครับได้
มาโฮมกัน มาห่วมสร้างสรรค์
ในในดาวเรืองที่อยู่หม่องบริเวณด้านหน้าเนาะ ทีนี้ในส่วนดาวเรืองนี่ถ้าในการลดเรา ถ้าหดดอกหดอย่างมันสิ มันสิหนักน้ำนะพี่น้องแล้วก็มันก็จะเป็นราน้ำค้างแล้วก็ดอกเขาก็จะ เน่านะ ทีนี้ก็เลยเราต้องหดตรงโคนต้นเนาะ ทีนี้ เอ่อก็เลยว่าเออเนื่องจากพื้นดินเนี่ยมันเป็นดินลูกรังหรือว่าดินแห้นะพี่น้องถ้าแดดมันร้อนมันอย่าง เราลดเยอะๆเนาะมันก็ โอเคอยู่แต่มันก็มีการระเหยของหน้าดินเนาะ ก็เลยบอกเออเรามีฟางนี่นานะครับเราก็เลย คิดว่าเอาฟางนะครับ มาคุมนะครับ เหมือนปลูกผักทั่วไปนะครับ มันเป็นธรรมดาบ้านๆเฮานี่แหละ ปลูกผักปลูกอย่างธรรมดาทั่วไปเขาก็เห็นแบบนี้ แต่ว่าตามที่เคยเพาะดาวเรืองขายแต่เก่าตะกี้เนาะผมขายพันไม้นะ ก็ว่าเออเราก็คุมดินไว้นะครับพี่น้องก็จะเป็นลักษณะว่าเราคุมไว้จังหน่อยนะครับ แล้วก็เวลาเราหดในดินนะครับหดตรงโคนนะครับพี่น้องตรงดินเลยมันก็จะเก็บความชื้นไว้นะพี่น้อง นะครับ ก็จะได้ เก็บความชุ่มชื้นไว้เพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวหน้าแล้งเนาะ นะครับก็ประมาณนั้นก็ร่วมด้วยช่วยกันก็เลยว่าขออนุญาตทางคุณลุงว่าคุณลุงครับ ไอ้ฟางข้าวที่มีอยู่นี่สิเอา มาใส่ต้นไม้บริเวณด้านหน้าเด้อว่ะต้นอันนั้นเพิ่นก็อนุญาตครับ เมื่อเพิ่นอนุญาตนะก็ลุยเลยแล้วครับเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับก็เอามาคุมก็พี่น้องเราด้วยร่วมด้วยช่วยกันทุกคนนะครับพี่น้องผู้ใดว่างก็มาช่วยกันนะครับผู้ใดมีภารกิจอื่นๆก็ว่ากันไปเอาตามที่สะดวกนะครับพี่น้องนะครับ เมื่อวานก็พากันเฮ็ดอยู่ตรงต้นซ้อยไก่ตรงบริเวณด้านหน้านะครับก็เสร็จเรียบร้อย ก็ พอเราเห็นเรียบร้อยนะครับตอนเรารดน้ำครั้งแรกเนี่ยมันก็จะอันนั้นแน่แต่พอเรารดไปเรื่อยๆแล้วดินมันก็จะ ฟางมันก็จะแจบลงนะหรือว่ามันจะแนบสนิทลงแต่ก็จะเป็นผลดีตรงที่ว่าเวลาเราเดินมันก็จะไม่มีขี้โคลนติดเท้าเราเพราะว่าคิดยังไงก็พี่น้อง FC ก็คงต้องเข้ามาถ่ายรูปเนาะ นะครับส่วนนั้นส่วนหนึ่งบำรุงดินนะครับแล้วก็เป็นการห่มดินนะนะพี่น้องประมาณนั้นเออ ก็สรุปนะครับก็คือตรงบริเวณด้านหน้านี่ที่เป็นสร้อยสร้อยไก่เรียบร้อยแล้วตรงเฟื่องฟ้าไปตรงดาวเรืองอยู่ด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเป็นต้น เสี้ยนฝรั่งตรงนี้นะครับก็จะเอาให้เรียบร้อยมานี้ เสร็จจากนี้นะครับก็มีดาวกระจายหรือว่าคอสมอสมองนี้นะครับพี่น้อง ก็จะเอามาคุม เท่าที่มีนะครับพี่น้องเอามาให้เบิดเลยครับเปลืองเอาเพราะว่าเอาไว้มันก็ย่อยสลาย แล้วมันก็เป็นปุ๋ยที่ให้นาเนาะแต่ว่าเรานำวัสดุ ที่เรามีอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในบ้านของเราเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดพี่น้องเขาก็มาคุมไว้ นะครับเสร็จตรงนี้ก็ได้ขออนุญาตทางคุณลุงแล้วล่ะตรงบริเวณ ดาวเรืองเนาะซึ่งจะมีดาวเรืองเป็นลักษณะนี้นะพี่น้อง ดาวเรืองตรงนี้ตรงหน้าองค์ปู่ก็จะเป็น ที่ดาวเรืองตรงนี้เนี่ยเรามีการ เจาะบนหินแล้วเราทำมาปลูกลงดินแล้วรากเขาก็
ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ไปดู ไม่ออฟอ่ะไม่ออฟไม่ออฟอ่านข้อความให้สัก สิบคนก่อน
ได้ค่ะได้
เดี๋ยว FC จะเหงาทิ้งไปนานแล้ว
โอ้โห สวยมากเลยภาพ อันนี้เสือเอาไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวค่อยไปตัด
Good morning Good morning are you ยังไง waiting อ่านยังไงเสืออันนี้
ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษ
ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษไม่ใช่บอกเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอให้คำอวยพรส่งกลับให้คุณ วี อาร์ และขอส่งต่อให้ FC ช่องเสือพาไปด้วยค่ะ
อ๋อสงสัยวันเกิดเพิ่นมั้ง
คุณน้อยนั่นแหละ คุณยานะคะ คุณอะไรคะนี่ คุณคณิตพานะคะ คุณหยง คุณตาตานะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจเสือเด้อจ้ะ คุณอรดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่ดูอยู่ ปีนี้ขอให้ทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไม่เจ็บไม่จนตลอดปีตลอดไปนะคะ คุณปราณีสวัสดีครับผม FC ลุงพลอยู่พัทยาครับคุณการหารคุณบัวเงินคุณรักเธอนะคะ เออดูโฆษณาให้แอดเสืออยู่นะคะขอบคุณนะคะที่ดูโฆษณาให้แอดเสือแล้วก็ทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะที่เอ่อมีความรักความเมตตากรุณาต่อเอฟ เอ่อยูทูบเบอร์นะคะที่อยู่เคียงข้างลุงป้านะคะขอบพระคุณค่ะนะคะ ขอบคุณคุณแม่ออฟที่ยังจำแอดน้อยได้นะคะจำได้ค่ะคุณส้มนะคะการจนะชัยนะคะ เชิดชูสวัสดีค่ะทุกท่านรอบห้องเลยค่ะคุณรักนะคะ ฝากกดไลค์ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ห้องแม่ออฟจ้ะนะคะใช่แล้วค่ะคุณยานะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณว่านนะคะ FC พ่อตอนะคะ ตอนนี้หกร้อยไลค์ขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้เสือพาไปนะคะ อันนี้มันมันไม่ออกแล้วเสือข้างล่างนี่ โอ้ย สมพ่อมันบอกขึ้นเลยมันดับไปนะคะเครื่องข้างล่างเครื่องที่สามนะคะเสือ แม่จิ้มก็เลยขึ้นมา สวัสดีค่ะคุณเสือกดให้แล้วจ้าคุณขันทองนะคะคุณแม่ออฟน่ารักเสมอยินดีนะคะน้องส้มนะคะคุณขันทอง
ครั้งแรกครับที่ต้องมามา
คุณนฤมลคนโก้กดแล้วกดแล้ววะสัน
อันนี้
ป้าศรีนาเกลือคุณนฤมลนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณพุทธา
ก็เป็นการพยุงต้นไม้อยู่ในระดับหนึ่ง
สวยมากเลยค่ะ
ยังไงผมกลับเรื่องของความอนุญาตตรงนี้นะครับพี่น้องเด้อ นะครับกลับขอบคุณทุกท่าน ท่านพี่น้องอย่าง พยายามความพยายาม
ชัดมากเลยค่ะกล้อง
ก็บำรุงดินไป
กล้องของเสือมาแล้วค่ะคุณน้อยนะคะ
ภารกิจไปยางแต่เช้านะครับ ก็เลยทำเลยพี่น้องเด้อ
ค่ะช่องนี้มันมันหมุนค่ะแม่ก็เลยจิ้มใหม่นะคะเมื่อกี้นี้
เพื่อวันนี้จากเมื่อวาน พี่น้องเราก็ร่วมด้วยช่วยกันทุกคนนะครับ
มีโฆษณานะคะนั่นมีโฆษณาอยู่นะจ๊ะ
ส่วนน้องออฟ น้องออฟเป็นการมาสวน ช่วงกลางคืนนะครับพี่น้องตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับแล้วก็มาตอนเช้านะครับ ซึ่งในการดูแลต้นไม้อะไรต่างๆก็ทาง พ่อผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ยื่นเหมือนกับแม่ออฟเป็นจากโอเคนะครับผมเพิ่นก็รดน้ำต้นไม้อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ทางพี่น้องเราก็ร่วมด้วยช่วยกันทุกคนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะขอฝากผลิตภัณฑ์ของมันอมโฮมซับนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเดี๋ยวผมให้พี่น้องเห็นมาก่อน อยู่ตรงนี้สักหน่อยเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเราได้ทำงานต่อไปเดี๋ยวผมจะขออยู่กับพี่น้องๆในมุมนี้สักหน่อยครับพี่น้อง ถ้ามีโอกาสพี่น้องก็ไปเยี่ยมมายามพี่น้องเลย
ก็มาโปะ
ก็
ขอบคุณนะคะ FC ญี่ปุ่นหรือว่ายังไงเนาะอันนี้
ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมมายามมาให้กำลังใจนะครับผมในช่วงพักเช้ามานี้นะครับ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อ FC เด้อ
แม่คำสายแต่งตัวลำเด้อค่ะเด้อสายสาย
พี่น้อง ได้เห็นไปเลยนะครับพี่น้องนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อเป็นการปลูกดอกไม้ดูแลนะครับบูชาองค์
จ้า ของเจ้ารู้แล้วเนาะ
ค่าของหนูนี่แหละ
ปู่ความของผมนะ
เออ
แล้วก็เรามาพึ่งพาอาศัยนะครับเรามาอยู่กับทางคุณลุงคุณป้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่
อ่าที่ที่ค่อยให้ดูเมื่อคืนนี้น่ะ
สามารถช่วยเหลือ
เองต้องไปหมุนโอ้เอาละนานะดีแล้วล่ะ
นะครับ เป็น ร่วมด้วยช่วยกันได้นะพี่น้องนะครับ
เอาอันนี้มีแม่นเงามันได
กับทางคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนที่เขากระทำ
เขาก็ซื้อเงามันไดนี่
เออรถมันสุมมันสุมเบิดมันหลาอยู่หันน่ะ
อยู่นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านในโอกาสนี้ด้วยสำคัญที่สุดคือพี่น้อง FC ครับ
เดี๋ยวต้องไปเอาอ้อดอก
เพราะว่าพี่น้อง FC มีนิ้วกายสิทธิ์นะพี่น้องนิ้วมหัศจรรย์พี่น้องสามารถกดติดตาม
คนเหยียบได้อันนี้น้องคนเหยียบเด้อ
กดยกเลิกติดตาม กดไลค์กดแชร์ subscribe ใบมะกรูดได้ครับพี่น้องแม้แต่ไม่อยากดูก็กดตูดหนีได้ครับพี่น้องเพราะนั้นพี่น้อง
ฟังนี่นะเจ้านะฟังนี่ ฟังเงามัน
FC คือผู้มีพระคุณสูงสุด
นับหนูกับพี่ยากเนาะ
แล้วถามว่าพี่น้อง FC มาจากไหนก็มาจากคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนครับถ้าผมมีพี่น้อง FC มาจากเพื่อนเนี่ยเฮากัน
น้องคนเยียดนี่ล่ะเขาเฮือเฮาน่ะ มันสูงที่ตุ่มมัน
บ่มี ผู้เบิ่งให้ดอกพี่น้องนะครับ
เวลาเขาโล
แม่เอาไว้ก่อนโหลดคลิปไว้นี่ก่อนยังไม่ถึงมันได้ต่อ
แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับขอฝากผลิตภัณฑ์โมโนมโฮมซับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่ม
เราบังอาจเราเสือนี่ที่ติดแค่หยาแล้วเสือ
ทีบงคอนพัดเบต้าโปรแกรมพี่น้อง
อืม
ทีพีกาแฟทีพีโกโก้นะครับพี่น้อง
เสื้อติดแต่หญ้านี่แล้ว
อืม
หรือว่าเสื้อขององค์พ่อปู่ติดต่อได้ที่หมองไหนนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ดห้า
อุ้มไปแบบไหนเสือเจ้าจะเฮ็ดบ่
สองหกศูนย์เก้าแปด ห้า หก ห้า ห้าสอง
ไม่น่าขนไปให้เจ้า
หกศูนย์ หกสาม สอง สี่ สองห้า
หืม
ขนไปวางนะ
หกสี่สี่ศูนย์ เก้าสอง สาม เก้า สอง สี่สี่ห้าแปด
เออมันจังเจ้าไม่ได้ยางนะ
พี่น้อง
เนาะแม่น
อ่าแล้วก็
อ้าวมีเวลาก็คือ
add ไลน์พี พี
เออของแล้วให้เจ้าเอาไปได้เลย
Official นะครับผ่านยูทูบเบอร์ในสายของคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนทุกช่องนะครับพี่น้องแล้วก็ติดซอยให้ตามด้วยช่องไทยบ้านนอกนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ในช่วงพักเช้าเอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง
ตรงที่เท้าเหยียบก็ใส่บ่เสือ
แล้วก็ฝากพี่น้องไปเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละ นั่นแหละทางเดิน
เห็นว่าใดก็ไปเบิ่งว่านั้นแหละพี่น้อง
ลงทุนเลยเพราะว่ามันจะได้ชุ่ม
คันบ่เห็นก็ให้ไปค้นหาในช่องนะพี่น้องเด้อ
รดน้ำมันก็จะเปียกได้ทั้งวัน
เพราะว่า บางที่นะครับมันก็ ช่วงเวลา
เวลา FC มาเดินถ่ายรูปด้วย
ว่างช่วงเวลาสะดวกช่วงเวลาที่
จะได้มีเนี้ยไม่ได้
โอเคนะครับจังได้ลงคลิป
คนเขา
ประมาณนั้น
แล้วอันนี้ถี่มากเนาะ
เพราะว่ามัน ต้องใช้เวลาและก็ต้อง
ก็ทีหลายจ้ะ
ประมาณนั้นนะครับคือตามสไตล์ลุงพันธุ์นะครับ
มันใส่ยากนะ
ใส่ยาก
แต่แนวใดก็แล้วแต่ ถ้าหากว่านะครับหากกันแข่งกัน ผมว่าสิลงยามใดหรือว่าบุลงไปหาเอาพี่น้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจดีมีแห้งแข็งแรงเลย
ได้แล้ว
ท่านเลยนะครับความความความนะครับจากลุงพันธุ์ก็นะครับ ท่านทุกกำลังใจครับ
ไม่ว่าไปนู่นปะ
เออขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ แปดโมงสิบสองนาทีครับ
ไม่จะเอาไปให้เจ้าตัวหก ข้างล่างข้างๆจะชีวิตเขา โอ้ยอาบฟาง อุ่นกว่าเก่า FC เอ้ย อุ่นกว่าเก่าและอาบฟาง
เดี๋ยวไปจบคลิปก่อนคลิปนานละ
แม่เห็นว่านานแล้วนะคุณเจ้า
เอาฟางนี้น่ะ แต่เราไป
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
แต่สมัยเด็กๆนะคะ
เดี๋ยวอย่าลืมผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะ
มันเป็นก้อนๆนี่แหละ
ที พี Skin ที พี Coffee ซีบัคทอนพลัสเบต้ากลูแคน ที พี โกโก้นะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก
นะคะเราทำเป็น ก็ได้เด้อ เรียกว่าตุ่ม
หายใจไม่ทัน